พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์จัดแสดงพุทธศิลปกรรมทวารวดีชิ้นเอกอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีหลายรายการได้แก่ กลุ่มภาพประดับฐานเจดีย์จุลประโทนซึ่งเป็นภาพปูนปั้นนูนต่ำเล่าเรื่องพุทธชาดกหรือเหตุการณ์บำเพ็ญบารมีในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าต่อเนื่องกันยาวนานมากกว่า ห้าร้อย ชาติดังเช่น เหตุการณ์ช่วยเหลือผู้หลงทางในทะเล ด้วยแผ่นภาพมีพื้นที่จำกัด ช่างทวารวดีจึงเลือกปั้นรูปเรือเป็นสื่อสัญลักษณ์เหตุการณ์ ภาพนี้จึงอาจเป็นชาดกภาษาสันสกฤตเรื่องสุปารคะที่ช่วยเหลือพ่อค้าหลงทางกลับเมืองได้สำเร็จ หรือชาดกภาษาบาลีเรื่องสมุททวนิชนายช่างไม้ที่ช่วยนำทางเรือที่บรรทุกผู้คนถึงห้าร้อยคนให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้สำเร็จเป็นต้น กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย